สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตา จะทำให้ท่านสามารถทราบสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีๆขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามาก็ขอให้ท่านได้เตรียมรับมือหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆไว้ล่วงหน้า ขอเพียงแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้คิดบวกมีพลังบวกมีกำลังใจที่ดี แล้วท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้สำเร็จนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคม 65 สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ท่านที่เป็นชาวราศีเมถุนนะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือน ครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม 65 นี้ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้าง สำหรับการงานนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม 65 นี้ ท่านจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ รู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่เคยมีมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยติดๆขัดๆมีความล่าช้ามีความไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะมีปัญหาต่างๆให้เข้ามาแก้ไขอยู่เรื่อยๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม 65 นี้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะเบาบางลงจะคลี่คลายลงหรืออาจจะหมดไป ท่านจะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานจะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่หรือเริ่มธุรกิจใหม่ๆงานเสริมต่างๆก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ท่านที่ทำธุรกิจการค้าจะมีโอกาสได้มีผู้ที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนซึ่งก็จะมีผลดีนะคะจะทำให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จการค้าของท่านจะประสบความสำเร็จจะมีลูกค้ากลุ่มเก่าๆย้อนกลับเข้ามา ให้การสนับสนุนท่านนะคะแล้วก็จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนท่านด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำก็มีแนวโน้มที่จะได้มีการเปลี่ยนงานหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่ สูงขึ้นไปมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะอาจจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นในช่วงนี้อาจจะต้องมีภาระในการทำงานหลายๆอย่าง แต่ว่าในช่วงนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเอ็นดู ช่วยเหลือท่านสนับสนุนทางด้านการงานของท่านอยู่นะคะให้ความไว้วางใจในการที่จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านได้ทำได้รับผิดชอบ ในช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆหรือ มีโครงการใหม่ๆให้ท่านได้เข้ามารับผิดชอบ นอกจากนี้นะคะท่านที่ทำงานเสริมก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีจะสร้างรายได้ผลตอบแทนให้ท่านได้ดีในช่วงนี้ ในช่วงนี้ท่านที่รองานหรือรอผลการสัมภาษณ์งานก็มีเกณฑ์ที่ดีจะมีโอกาสได้งานจะมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามานะ แล้วก็นอกจากนี้ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ในคำพูด ท่านสามารถพูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะใครที่ได้มา ร่วมทำงานกับท่านจะรู้สึกชื่นชอบชื่นชมท่านนะคะมีเกณฑ์ที่ดีที่จะ ทำงานในด้านที่เกี่ยวกับการเจรจาพูดคุยต่อรองจะมีเกณฑ์ที่ดีจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าก็ต้องให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะว่าในช่วงนี้บางทีท่านอาจจะเผลอพูดอะไรที่ไม่ค่อยดีออกไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะก็อาจจะทำให้ คนอื่นมองท่านไม่ดีแล้วก็จะเกิดผลกระทบกับการทำงานได้นะคะ นอกจากนี้ในช่วงนี้ท่านอาจจะ มีการงานที่โดดเด่นจนทำให้มีคนรอบข้างหรือผู้ร่วมงานรู้สึกว่า อิจฉาหมั่นไส้ท่านแล้วอาจจะเอาท่านไปพูดจาในทำนองที่ไม่ดีพูดจาใส่ร้ายนินทาท่านหรือพูดให้ท่านเสื่อมเสียได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหาที่ทำให้ท่านรู้สึกจุกจิกกวนใจหรืออึดอัดใจจากคนรอบข้างได้นะคะแต่ก็ขอให้ท่าน ทำใจเย็นๆทำใจร่มๆทำใจนิ่งๆไว้นะคะอย่าไปต่อปากต่อคำหรือว่าอย่าไปโต้แย้งโต้เถียงเพราะอาจจะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาได้นะคะแล้วอาจจะส่งผลกระทบกับการงานของท่านนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเมตตาเอ็นดูท่านก็อาจจะมองท่านไม่ค่อยดีอาจจะส่งผลกระทบกับการทำงานของท่านได้ แล้ว ในช่วงนี้นะคะท่านจะ มีการปรับตัวที่ดีขึ้นจะมีโอกาสได้พัฒนาการทำงานของท่านจะมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อมาพัฒนาการทำงานของท่าน แล้วก็ท่านก็จะได้ รับ ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามามากขึ้นรวมทั้งตำแหน่งในหน้าที่การงานที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ support ท่านทางด้านการงานนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของการเงิน การเงินของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีนะคะ จะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวดี การใช้จ่ายต่างๆก็จะมีความคล่องตัวดี แต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้ท่านก็อาจจะยังเก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าจะมีรายจ่ายเข้ามา เยอะอยู่พอสมควร ทั้งรายจ่ายที่อาจจะเป็นรายจ่ายในการใช้จ่ายในบ้าน ซึ่งหรือรายจ่ายที่ท่านได้วางแผนไว้ แล้วก็อาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วย เช่น อาจจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วย ซึ่งก็จะต้องทำให้ ต้องจ่ายเงินหรือเสียเงินไปกับการ ใช้ในค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลสุขภาพ หรืออาจจะมี ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการต้องปรับปรุงซ่อมแซมบ้านรถ แล้วก็ในช่วงนี้ ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ใครมายืมเงินในช่วงนี้พยายามอย่าให้ยืม แล้วก็ ให้พิจารณาถ้าหากว่าจะต้องจำเป็นที่จะต้องให้ยืมจริงๆเนี่ยก็ขอให้พิจารณาในเรื่องของเครดิตของคนที่เข้ามายืมด้วยนะคะ ว่าให้ยืมไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่จะเอาเงินมาคืนเราได้ไหม เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะให้ยืมไปแล้ว อาจจะไม่ได้เงินคืนนะคะ ค่ะ นอกจากนี้ก็ขอให้ท่านวางแผนแผนสำรองในค่าใช้จ่ายที่ท่านอาจจะต้องใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านจะยังสามารถ มีรายรับรายจ่ายที่ คล่องตัวดีอยู่ นะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบได้เจอกับคนที่ อยู่แดนไกลหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นคนหรืออาจจะได้พบรักจาก โลกออนไลน์นะคะ เข้ามาจีบ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาเพื่ออยากสานสัมพันธ์กับท่าน ก็ขอให้ท่านพยายามดูให้ดีก่อน เพราะว่าเขาอาจจะ เข้ามาแบบไม่ได้บริสุทธิ์ใจกับท่านสักเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของ ความรุนแรงหรือการทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้น จากการต้องไปเป็นมือที่3หรืออาจจะมีในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการที่คนรักเก่า หรือคนที่เคยคบเคยคุยกับท่านที่ห่างหายกันไปจะกลับเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ของท่านกับคู่ของท่านทำให้เกิดความใจร้อนบ้างในบางครั้ง หากมีใครที่เข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกว่าเป็นมือที่สามก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะนิ่งๆไว้ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอย่าใช้อารมณ์ที่รุนแรงอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะอันไหนที่ ปล่อยวางได้ขอให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆหันหน้ามาคุยกันนะคะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น สำหรับทางด้านของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของระบบทางเดินอาหารเรื่องระบบของการย่อยโรคกรดไหลย้อนแล้วก็โรคของสายตานะคะ ค่ะในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอหาเวลาหรือหากิจกรรมต่างๆมาทำเพื่อให้ท่านได้รู้สึกผ่อนคลายอย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไป เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีเรื่อยๆต่อไปนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกท่านและขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆขอให้ท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ